สวัสดีครับผม สวัสดี FC ทางช่องพหัส Channel ครับผมเนาะ มื้อวานนี้ครับ ไม่ได้ลงคลิปครับผมเนาะ เพราะว่าเดินทางไปที่ สปป.ลาวครับผม อยู่ที่เมืองปากกระดิ่งครับ เมืองปากกระดิ่ง แขวงบอลิคำไซครับผมเนาะ ไปงานกินดอง ไปงานแต่งมาครับผม มื้อนี้ครับ วันที่ 30 แล้ว จะมาสรุปตัวเลขให้ FC ทางช่องครับผม ถ้าชอบฝากกดติดตามเด้อ กดไลค์ กดแชร์ครับผมเนาะ และอีกอย่างหนึ่งครับผม มี FC ทางช่องถามมาหลายมาก พหัส เลขปู่ 578 ผู้ใหญ่ใจดีให้มาตัวไหน นี่ครับผม 4004 เด้อพี่น้องเด้อ 4004 1001 ครับ เลขของปู่ 578 ครับ ผู้ใหญ่ใจดีให้มาครับผมเนาะ เพราะว่าคนโทรมาถาม ไลน์มาถามหลายมาก สงสัยไม่ได้ดูคลิปครับผมเนาะ เวลาผมลงคลิปไปครับผม จะมาเขียนให้ FC ทางช่องครับผม เราจะมาสรุปตัวเลขให้ FC ทางช่องครับผมเนาะ ปู่ 578 ผู้ใหญ่ใจดีให้มาครับ ล่างอย่างเดียวเด้อ FC ทางช่องครับผมเนาะ ล่างอย่างเดียวครับ วิ่ง 0 กับ 4 ครับ จับคู่มีแค่สองคู่ครับผมเนาะ 04 40 01 10 ครับผม มีแค่นี้ครับผม เลขที่ว่างวดที่แล้วครับผมเนาะ เพิ่นให้ปู่ 578 มาครับผม 02 กับ 03 เข้าที่ 30 ล่างครับผมเนาะ เพราะว่าเลขเพิ่นเป็นล่างอย่างเดียวครับ นี่ครับ เดี๋ยวมาเขียนย้ำให้ FC ทางช่องผมเนาะ คนโทรมาถามไลน์มาถามหลายมากครับ เน้นที่ 4004 ครับผมเนาะ นี่ครับ ของปู่ 578 ครับผม 1/7/66 ครับ <coughs> นี่ครับผม เลขผู้ใหญ่ใจดีให้มาของปู่ 578 ครับ ล่างอย่างเดียวครับ 4004 ครับผม เน้นครับ ตกกันครับ 0110 ครับ นี่ครับผม แคปหน้าจอเด้อ FC ทางช่องครับผมเนาะ นี่ครับ ส่วนเลขบนครับ เลขบนก็ของปู่ 578 เองครับ บนวิ่ง 7 ครับ จับคู่ 71 75 77 70 471 571 871 ครับ ตามนี้ครับผมเนาะ เจ้าแรกผ่านไปครับ ต่อมาครับผมต่อมาครับ ต่อมาเลย ของผมเองครับบนวิ่ง1ครับ เด่น1รอง3ครับจับคู่1 5 1 6 3 5 3 6ครับ ล่าง เด่น8รอง4ครับจับคู่ครับ8 2 8 3 4 2 4 3ครับแคปหน้าจอครับผมเนาะ ต่อมาครับ เลขจากปทุมธานีครับผมเนาะผู้ใหญ่ใจดีให้มาครับบนอย่างเดียวครับงวดนี้ให้มา5กับ8ครับจับคู่ครับ5 1 8 1 5 9 8 9ครับ แคปหน้าจอครับผม ต่อมาครับเลขวิ่งจากเชียงรายครับงวดนี้ ล่างอย่างเดียวครับ ได้5กับ9ครับได้9กับ5เด้อ FC ทางช่องครับผมเนาะ นี่ครับ9กับ5ครับ เพิ่นจับคู่ให้ครับผมเนาะเพิ่นจับคู่ให้เขามาแล้ว3งวดติดต่อกันครับผมล่างอย่างเดียวครับงวดนี้ครับผม ล่างอย่างเดียวครับให้มาครับผม91 94 95 97 98เน้นที่95ครับ หลัก5ก็มี51ไม่ใช่ครับ50 54 57 58 59ครับ เน้นที่57กับ58ครับนี่ครับ จากเชียงรายครับผมเนาะ ต่อมาครับของพี่หนึ่งคาแคร์ครับพี่หนึ่งคาแคร์ครับ บนอย่างเดียวครับ งวดนี้ได้8กับ9ครับงวดนี้ได้8กับ9ครับ งวดที่แล้วครับผมเนาะ ให้3กับ4มาครับผม3ลงล่างครับบวกเข่าครับงวดนี้8กับ9ครับ แคปหน้าจอครับผม นี่ครับของพี่หนึ่งคาแคร์ครับเขียนตัวโตให้แล้ว8กับ9ครับ แคปหน้าจอครับ ต่อมาครับลูกสาวปู่38ครับ5กับ6ครับงวดนี้ได้5กับ6ครับแคปหน้าจอครับผม ต่อมาครับเลขวิ่งสงขลาครับ5ตัวเดียวครับไม่ใช่ครับเลขวิ่งสงขลา6ตัวเดียวครับ6ตัวเดียวเด้อ FC ทางช่อง นี่ครับ วิ่งสงขลาครับ6เม็ดเดียวครับ แล้วก็เลขวิ่งนครปฐมครับ1ตัวเดียวครับ1เม็ดเดียวครับ แคปหน้าจอครับ เลขวิ่งพ่อยาครับผมพ่อยากับมันมากครับผมเนาะมาแน่ครับผม1,000,000%พ่อยามันใจแห้งครับผม5บนล่างครับผมวิ่ง5บนล่างเด้อของพ่อยาครับผมเนาะ แคปหน้าจอครับผม ต่อมาครับเลขจากเชียงใหม่ครับ ล่างอย่างเดียวครับ4กับ8ครับ4กับ8ครับจับคู่ครับ41 81 42 82ครับ แคปหน้าจอครับ ต่อมาครับผมนี่ครับชุด3ตัวตรงๆครับของพี่ต่ายอรับแลครับผมเนาะวันนี้ครับ มื้อนี้ครับผมเนาะหัวไทยปนล่าวครับผม <laughs> หัวไทยปนล่าวครับผม นี่ครับชุด3ตัวตรงๆครับเพราะว่ามีคนมาถามมาหลายมากว่าพหัส ลงยังชุด3ตัวตรง นี่ครับผมลงไปแล้วครับเนาะ ลงไปนานแล้วครับหลายวันแล้ววันนี้จะมาสรุปตัวเลขให้ FC ทั้งช่องครับผมนี่ครับ ชุด3ตัวตรงๆแคปหน้าจอครับผม ต่อมาครับ ของเลขวิ่งของพี่ต่ายอและแปลครับ บนอย่างเดียวครับ6กับ7ครับบนอย่างเดียวครับ6กับ7ครับ ของปู่40ครับบนวิ่ง5ครับจับคู่51 52ครับ บนวิ่ง5จับคู่51 52ครับล่าง วิ่ง8กับ0ครับจับคู่ครับ60 80 8 7แล้วก็70ครับบนเน้นที่51ครับล่างเน้นที่60ครับ ของปู40กับผมเนาะพี่น้องแคปหน้าจอครับ ของปู่เก็บ2ครับของปู่เก็บ2บน เด่น8รอง3ครับจับชุด3ตัวครับ2 8 3 3 1 8 8 2 8 3 7 2 7 3เน้นที่83ครับ283ครับล่างครับวิ่ง5ครับจับคู่ครับ7 5 0 5 2 5 1 5เน้นที่15แล้วก็75ครับ ของปู่72ครับผม แคปหน้าจอพี่น้องครับ ต่อมาครับผมของอาจารย์ตี8ริ้วครับอาจารย์ตี8ริ้วครับบนวิ่ง7ครับหลัก109ครับจับคู่เม็ดเดียวบนครับ9 7 5 7 5ครับ7 4 7 3ครับ เน้นที่9 7 5 7 5ครับล่างครับ5 9 2 5 5 2เลขฝัน29ครับแคปหน้าจอครับผม ต่อมาครับผมเนาะของ พ่อเซียนอุดรครับ บนวิ่ง3กับ4ครับหลัก102ครับ จับชุด3ตัวครับ2 7 3 2 7 4ครับ7 3 7 4 6 3 6 4ครับเน้นที่7 3 7 4 2 7 3 2 7 4ครับ แล้วก็9 9 3 9 4ครับเนาะ6คู่ครับผมบนครับล่างครับ2 3 4 3ตัวกัน95ครับ นี่ครับ เน้นที่2 3ล่างครับ แคปหน้าจอครับผม ต่อมาครับผมเนาะของช่างคมครับของช่างคมครับหวยช่างคมงวดนี้ครับ วิ่งบนล่างเด่น1รอง2ครับจับคู่ครับ15 25 19 29ครับ แคปหน้าจอครับผม ต่อมาครับผมของอาจารย์รันพนมไพรครับ ชุดบนล่างครับ24 25 28 95 97 98ครับ นี่ครับ6คู่ครับบนล่างครับ ของแม่สระบุรีครับผมของแม่สระบุรีบน วิ่ง1ครับชุด3ตัวครับ8 6 1 9 8 1ครับ6 1 8 1ครับเน้นที่8 6 1ครับผม ล่างเด่น3รอง2ครับจับคู่ครับ4 3 5 3 6 3 8 3เน้นที่8 3ครับ นี่ครับ แม่สระบุรี <coughs> ต่อมาครับผมเนาะ ของแม่ลพบุรีครับแม่ลพบุรีครับผมเด้อ บนเด่น6รอง8ครับจับชุด3ตัวครับ8 6 4 8 7 3 7 8 1ครับชุด2ตัวครับ8 8 6 4 8 4 7 4เน้นที่8 6 4แล้วก็6 4ครับส่วนล่างครับเด่น3รอง4ครับจับคู่ครับ3 5 8 3 6 3 9 8แล้วก็9 4ครับ เน้นที่35 83แล้วก็63ครับ นี่ครับ ผมวางงวดนี้ครับผมเนาะ83กับลังดังครับผมเนาะตอนนี้ครับผมอยู่บ้าน ถ้าใครไปหาซื้อได้ก็ลองไปหาซื้อดูครับผมเนาะ ถ้าชอบก็ตามครับผมบ่มักก็ผ่านได้ เพราะว่า83ช่วงนี้ตรงกันหลายเจ้ามากครับผม ของปู72แม่สระบุรี ของแม่ลพบุรีก็ถือว่าเลขดังครับผมเลขดังจากขอนแก่นครับผมไม่แม่ครับผมเลขดังจากกาฬสินธุ์ครับผมเลขดังจากกาฬสินธุ์จะมี3883ครับ นี่ครับ ต่อมาครับผมเนาะของพ่อศักดิ์ครับของพ่อศักดิ์ครับผมเนาะ บนครับ0858686957เน้นที่68 57แล้วก็58ครับล่างครับ40801 484 44เน้นที่84ครับของพ่อศักดิ์ นี่ครับ ต่อมาครับของแม่ครัวปู่40ครับ วิ่ง2กับ3บนล่างครับจับคู่ครับ2583 2693 9203เน้นที่83กับ03ครับนี่ครับ8338ครับผมเนาะผมว่า ตอนนี้ก็ถือว่า แถวสกลนครแถว อำเภอสว่างครับผมตอนนี้หรือว่าอำเภอใกล้เคียงครับผมเนาะ หาซื้อไปเลยแล้วครับผม8338นี่ครับแคปหน้าจอครับ ต่อมาครับผมเนาะของป้านีครับชุด6ตัวครับ 2 3 5 6 9 0ครับ แคปหน้าจอครับ ต่อมาเจ้าสุดท้ายครับผมของปู่38ครับมาครบบนครับ2589437ครับมาครบล่าง13480ครับ นี่ครับ แล้วก็ปู่38บนครับ24725แล้วก็47ครับเน้น247แล้วก็47แล้วก็ล่างครับชอบส่วนตัวครับผมเนาะ2หาผมเพราะว่าปูมีอีกสูตรหนึ่งครับผมเนาะตรงกันที่2หา ปูก็เรียกว่ามัก2หาบนล่างครับผมแล้วก็48คัดมาจากตรงนี้ครับผมมาครบล่างครับ แคปหน้าจอครับผมเนาะ กระสุดท้ายนี้ครับผมก็ขออวยพรให้ FC ทางช่องที่เบิ่งคลิปนี้ เดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยครับอย่าเจ็บอย่าจน ร่ำรวยเงินทองครับผมเนาะ พรุ่งนี้รวยครับพรุ่งนี้รวย สำหรับใครที่อยากดูฮานอย หรือว่า ลาวพัฒนาครับผมเนาะเข้ามากดติดตามได้ทางช่องน้องคำแพง Channel ครับผม นี่ครับเรียบเรียงให้ FC ทางช่องเบิ้ง ให้แคปหน้าจอครับผมเนาะทุกสำนักที่ไปหามาครับผม ผมคัดให้เน้นๆนะครับผม ส่วนมากจะมีหลายกว่านี้ครับผมเนาะจะมีประมาณเยอะกว่านี้ครับแต่ผมคัด เจ้าที่แม่นๆมาให้ FC ทางช่องครับ ครับ ชุด3ตัวตรงแคปไว้ครับผม ของพี่ใต้ครับ แล้วก็นี่ครับจากเชียงใหม่ครับ ของพ่อยา นครปฐม วิ่งสงขลา ลูกสาวปู่38ของพี่หนึ่งคาแคร์ พี่หนึ่งคาแคร์ครับ แล้ววิ่งเชียงรายครับแม่นมากวิ่งเชียงรายเขาดีมากครับผม แล้วก็นี่ครับผู้ใหญ่ใจดีครับ จากปทุมธานีครับผมเอานี่ครับกับของผมเอง ครับผมเนาะ เอาแล้วก็ สุดท้ายครับสุดท้ายของ นี่ครับผู้ใหญ่ใจดีของปู่578ครับ ล่างอย่างเดียวครับ0440เน้นครับตัวรองครับ0110ครับเฮ้ย ไม่ใช่ครับ01ต้องเป็น10ด้วย เขียนเหตุที่ทั้งช่องผิดแล้วครับผมเนาะ0110ครับ นี่ครับ0110ใน FC ทางช่องเด้อดูให้จบเด้อครับ นี่ครับ ตามนี้ครับผมเนาะ สุดท้ายนี้ครับก็ขออวยพร ให้ FC ทั้งช่องที่เบิ้งหันมักคลิปนี้ก็กดติดตามแน่กดไลค์กดแชร์ครับผมคลิปนี้กับก้าวคำว่าสวัสดีครับผมเจอกันคลิปหน้าครับ